ขนมกรอบๆร้อนๆเพิ่งทำเลยครับ ขนมครับ ขนมกรอบๆครับ
คุณ คุณไม้เจอกันอีกแล้วนะครับ
คุณนั่นเองอะครับประประธานอีฟใช่ไหมครับ
ครับผม นี่นี่คุณขายขนมเหรอ
อ๋อ ใช่ครับขายขนมเหมือนเดิมครับ
อ๋อครับ เออเดี๋ยวนะครับ เจอครั้งนี้เนี่ย ผมขอเป็นเจ้ามือเลี้ยงข้าวคุณนะ
อ๋อจะดีเหรอครับผมยังขายขนมไม่หมดเลยครับเนี่ย
อืมจำเป็นต้องขายหมด หมดนี่เลยเหรอครับ
ใช่ครับผม ต้องรีบหาเงินนะครับเอาไปใช้หนี้เขาที่กู้ส่งน้องเรียนนะครับ ตอนนี้ก็เรียนจบแล้ว ได้ทำงานดีๆแล้วครับ
อืม ได้ทำงานดีๆ คุณก็สบายแล้วสิ
ไม่หรอกครับ ตอนนี้ก็ได้ทำงานเป็นหัวหน้าคนใหญ่โต แต่ว่าเขาก็คงจะลืมพี่ชายจนๆแบบผมไปแล้ว